แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ตำบลภูฟ้าจังหวัดน่านและที่นี่ก็ได้มีการเลี้ยงไก่มากมายที่น่ารักแบบนี้แบบนี้และก็แบบนี้แต่ก่อนที่จะน่ารักขนาดนี้มันต้องผ่านอะไรมาบ้างเราลองไปฟังปัญหากันเลยดีกว่า มาอยู่บ้านนี่หนบห่ฮบ้ยังก็เลยหาไก่หายังมาเลี้ยงหามาเลี้ยงตามธรรมชาติของเขานะะแต่ก่อนด้บ่ฮบ้พันธุ์ยังเป็นพันธุ์ยังแหละคือ่าเลี้ยงก็คือเลี้ยงไปเลยเนี่ผมจะบู้วิธีการเลี้ยงไก่เลยจะเลี้ยงปล่อยนะครับเวลาเขาเลี้ยงปล่อยนี่ลูกมันเกิดออกมาเนี่ยฝักเซตเรามาเลี้ยงนี่ลูกมันจะเบลือเลยครับมันจะชูนหายไมหอม่เลยเลือแต่แม่วางเป้าโหถ้ามันหนักขนาดนี้แล้วพวกพี่ผ่านมาได้ยังไงกันครับเนี่ย แต่ตั้งแต่เกมมาจวยติดโครงการดึงโครงการเขามา่วยนี่ก็หู้เออพันนี่เป็นพันนี่พอดีกับได้หน่วยงานเขามาสนับสนุนล้วก็มาจวยแนะนำนะครับเนี่ยจะได้บวใค้มันตายเนี่ยจะได้นะครับผมเขาสิ่งนี้ไปทํไปไปฏิปบัติพอนะครับแล้วพี่เจมเป็นใครกันและโครงการที่เขาว่ามันคือโครงการอะไรกันแน่ ครับผมธนิตคำแควนนะครับเป็นนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีพื้นที่จังหวัดน่านนะครับพี่คือพี่เจมใช่ไหมครับแล้วโครงการของพี่มันคือโครงการอะไรกันแน่ครับผมเดิมโครงการของเรานะครับจากที่เราไปสำรวจข้อมูลเศรษฐกิจสังคมนะครับจากเสียชุมชนนะครับเพราะว่านาเข้าไก่จากนอกพื้นที่ครับอยู่ที่ประมาณเกือบ2ล้านกว่าบาทซึ่งอันนี้ก็จะ จะเป็นโจทย์ที่เราจะนําเข้ามาทําในพื้นที่ว่าพื้นที่สามารถผลิตไก่ได้ไหมเพราะว่าในพื้นที่ไม่สามารถผลิตไก่ป้อนสู่ตลาดในพื้นที่ได้เลยต้องนําเข้ามาจากภายนอกแทบทั้งหมดเป็นประเด็นที่เรานําเข้ามาเป็นโจทย์พัฒนานในพื้นที่นี้เพื่อสร้างให้เกิดอาชีพในพื้นที่นะครับแล้วโครงการของพี่ทําอะไรกันบ้างครับ ก่อนการเลี้ยงเราก็จะมีการตรวจฟาร์มซึ่งเราจะมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายเช่นปศุสัสตว์แล้วก็มหาวิทยาลัยในพื้นที่มัรลและนานาน,นะครับลงไปตรวจแปลงของเกษตรกรในกระบวนการทํางานของเรานะครับก่อนการเลี้ยงแล้วก็ตอนเลี้ยงแล้วก็จนจนจบการขายเราก็จะมีนักวิจัยของเราลงพื้นที่แล้วก็พร้อมกับ หน่วยงานภาคีข่า,ขายเข้าไปให้คําปรึกษาให้เกษตรก,กรตลอดระยะเวลาการเลี้ยงนะเมื่อเกิดปัญหาป๊อบเกษตรกรก็โทรมาคุยหรือประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้เพื่อเข้าไปแก้ปัญหาครับโดยจะมีหน่วยงานในพื้นที่เส้นประจสัท์จะมีคอยสนับสนุนพวกยาวัคซีนเพื่อป้องกันโรคอะไรต่างๆแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาทํางานร่วมกับเราซึ่งตอนที่เราลงมาทํางานนะครับเราก็จะมีการสอนวัดข้อมูลเก็บข้อมูลพวกช่างหนักไก่นะครับ จดบันทึกข้อมูลครับทำบัญชีครัวเรือนคล้ายๆกับบัญชีการขายนะครับเมื่อก่อนเกษตรกรหรือคือไม่มีการจดอะไรเลยแล้วก็เข้าไปสอนเรื่องการทําข้อมูลต้นทุนนะครับพวกต้นทุนวัตถุดิบอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงไก่แล้วก็กําไรระหว่างกระบวนการที่เราทําไปนะครับเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างตัวกเกษตรกรเองกับตัวเกษตรกรนะครับสมมุติว่าเลี้ยงไก่ไปแล้วหนึ่งเดือนกลุ่มเกษตรกรก็นั่งนั่งคุยกันว่าของตัวเองอะเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างซึ่งกันและกันอันนี้ก็จะเกิดเป็นองค์ความรู้ของ ตัวเกษตรกรนะครับแล้วก็จะมีนักวิจัยคอยเสริมความรู้ทางวิชาการเข้าไปในกลุ่มจุดนั้น,นครับเอและเห็นพี่เขาบอกว่าในพื้นที่มีการเลี้ยงไก่แต่ไม่รู้สายพันธุ์หรอครับสรุปมันมีสายพันธุ์อะไรกันแน่ครับครับปกตินะครับในพื้นที่มีการเลี้ยงไก่ก็จะเป็นพวกพันธุ์ไก่แจ้ไก่พื้นเมืองทั่วไปนะครับโดยไม่มีการเลือกพันธุ์ที่ดีแล้วก็ไม่มีการคัดสายพันธุ์อาจจะเป็นพวกพ่อผสมลูกหรือลูกผสมแม่อะไรไปทําให้เลือดชิดทำให้ไก่ไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ไก่เมีัตาการตายที่สูงเมื่อช่วงฤดูฝนด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาจัดการเรื่องพันธุไก่ทําให้หนึ่งการคัดเพาพ่อแม่พันการคัดพันธุ์เข้ามาส่งเสริมในด้านนี้ด้วยสอนความรู้ให้เกษตรกรทําให้อไก่ที่เราทำนี่คือจะเราทําไก่พื้นเมืองในในพื้นที่ซึ่งไก่พื้นในพื้นที่ก็จะมีความเด่นก็คือหก็คือแข็งแรงทนทานโรคแล้วก็สามารถปรับตัวในพื้นที่สูงได้นะครับแล้วกเ็เลยเลือกเอาใช้ไก่พันไก่พื้นเมืองที่มีในพื้นที่นี้นครับผม โอ้โหเพราะอย่างนี้สินะครับเลยทำให้ไก่ดูดมสมบูรณ์ขนาดนี้และผมอยากรู้ละครับว่าพี่มีเคล็ดลับอะไรมีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรกันแน่ที่ทำให้ไก่แข็งแรงขนาดนี้ในส่วนนวัตรกรรมนะครับตอนนี้เราก็ใช้นวัตรกรรมเทคโนโลยีที่เราขยายผลมาจากของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจอมเก้าธนบุรีครับที่เราไปทําบนที่สูงเทียม ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อมก่อยนะครับซึ่งที่นู่นสามารถประสบผลสําเร็จแล้วก็เราก็มาขยายผลสู่บนดอยที่อำเภอบ่อเกลือนะครับครับตัวนี้ก็จะเป็นเตาเผาแกลบนะครับซึ่งใช้นวัตกรรมนี้คือเพิ่มอุณหภูมิลดความชื้นให้กับลูกไก่นะครับนี่ก็จะเป็นข้างในก็จะมีแกลบซึ่งแกลบเราก็จะหาได้ในพื้นที่ซึ่งมีมากอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็คือเราจะได้ออกแบบแบบนี้แล้วก็วกเราไปวางในห้องกกลูกไก่อีกทีหนึ่งนะครับก็คือเราจะปิดข้างๆของเล้าไก่อีกทีแล้วก็็ยกกเเตตตตาาาาัววนนีี้้ไปงงซึ่จะทํ อุณหภูมิสูงขึ้นตลอดทั้งคืนนะครับความชื้นก็จะลดลงตลอดทั้งคืนถ้าความร้อนมันสูงไปเราก็จะมีตัวนี้นะครับซึ่งจะเก็บพวกอุณหภูมิความชื้นนะครับของแปลงของเกษตรกรไว้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่าไว้เก็บอุณหภูมิความชื้นเป็นตัววัดของมันจะอยูจ่จุดนี้นะครับซึ่งตัวนี้ครับกระบวนการทํางานของมันนะครับเราเสียบไปป๊อปมันจะรันไปถึง เราสามารถนั่งอยู่ในบ้านหรือในสำนักง,งานอะไรครับเช็ครูข้อมูลในคอมหรือมือถือได้นะครับเราก็ดูที่นู่นว่าถ้าว่ามันปกิปิดปกติปก,ปก็คือตัวน,นี้อากาศมันร้อนเกินไปแล้วนะอุณหภูมิมันต่างกันมันเกิดอะไรขึ้นเตาอาจจะดับก็ได้เราก็สามารถตรวจเช็คแล้วค่อยกลับมาดูตรงนี้ได้นี่เป็นจนข้อดีของนี้คือเราอยู่ที่บ้านเราสามารถตรวจเช็คได้เลย อันนี้ก็จะเป็นพลติกโรงเรือนนะครับซึ่งเราเอาบังเอาบังไว้กับเล้าไก่ครับเร่องซึ่งตัวนี้นะครับอุณหภูมิความชื้นมันค่อนข้างสูงลมละอองฝนนะครับเราจะกันพวกละอองฝนเวลาฝนตกอะ่ะละอองฝนมันจะปิวมาหาลูกไก่ข้างในนะครับเราก็ใช้ตัวน,นี้กันไว้แล้วก็เราเวลาเราจุดเตากกลูกไก่นะครับ ม่ให้ความร้อนมาระเหยออกระบายออกไปข้างนอกเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงปกติอุณหภูมิปกตินะเราสามารถพับแล้วก็ปิดเก็บเปิดปิด,เป,ดเปิดได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับซึ่งเราไม่ได้ปิดตายอยู่ตลอดถ้าอุณหภูมิมันปกติแล้วก็พับปิดเปิดขึ้นได้ให้ง่ายต่อการดําเนินงานของเกษตรกรด้วยนะครับโหนวัตกรรมหลากหลายขนาดนี้สุดยอดปไปเลยนะครับพี่เจนโครงการดีๆแบบนี้พี่ๆนวัตกรมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเดี๋ยวนี้การเปลี่ยนแปลงนี่ดีขึ้นครับดีขึ้นเพราะว่าผมเอาความห่วนั้นมาปฏิบัตินะครับเอามาใจมาใจมันก็ดีขึ้นนะครับผมก็พอไกลเลี้ยงไกลเนมก็ดีขึ้นได้จัดนักนะครับได้จัดนักถือว่าถือว่ามีรายได้เสริมอย่างดีนะครับก็ถ้าขายได้ก็จับขายเจาะพอดีขายก็ขายไปเลยก็ได้เงินตัวนั้นเนี่ยมาจนเจือครอบครัวแต่ก่อนเขาจับขายจับขายวันกี่ตัวเขาก็บหู้ มันกี่กิโลกับบอกโหกะเอ,อ,อ้แต่ก่อนนะม่ได้จังกิโลยิ่งขายหยาดพี่น้องนี่เนี่ยขายไปเลยเดี๋ยวนี้เขาขายกิโล,ลหน่อยสามสิบเนาะเอาก็เอาตัวแค่ห้าหกสิบบาทแต่ก่อนนะ <c oughs> อันนะ่ะว่านั่นอนะ่ะเดี๋ยวนี่ก็คือขายตามกิโล่มีการจดบันทึกวันนี้ขายไปกี่ตัวนี่เนี่ยได้กี่บาทกี่กิโลวันนี้ขายไปกี่กิโลกี่ตัว ในชุมชนภูฟ้าก็ได้นําความรู้ทางด้านการคัดสายพันธุไก่และการดูแลไม่ให้เกิดโรคได้นํามาปรับใช้กับฟาร์มของเกษตรกรแต่ละท่านจนทําให้ในปัจจุบันเกษตรกรในพื้นที่กว่า20รายได้ลดการนําเข้าไก่เป็นมูลค่ากว่า2 0 0 0 0 0บาทและตัวโครงการก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาที่จะนําองค์ความรู้ถ่ายทอดสู่เกษตรกรในพื้นที่เพื่อเป็นรากฐานต่อยอดในชุมชนต่อไป